This is your champion.
สตอมบอยได้อย่างนั้นเหรอ ไอ้ด่านเนี่ยมัน
I like this spot.
ปัญหากับด่านอะแต่ตัดขอบด่านออกไปครึ่งหนึ่ง
อันนี้จริงนะ
ส่วนหนึ่งได้ไหม
ตัดไปครึ่ง
จะได้ขึ้นเยอะเลย
ไอ้ขอบขอบอะมันไม่ได้ใช้จริงๆนะ มันแทบไม่มีใครไปลงเลยด้วยซ้ำอะ
ตัดทิ้ง มัน เออไอลงไม่เท่าไหร่อะมันไกลเกินอะแล้วรถก็ไม่ได้ช่วยอะไรด้วยด่านเนี้ย
แบบตัดสักครึ่งนึงอะ
แต่ไอเดียเขาดีแล้วไงมันเป็นเกาะแบบ
มันเอาภูเขามากั้น เกินไป
แบบมันเป็นเกาะไอเดียมันดีแล้วแต่แบบมันใหญ่ไปอะ
ใหญ่ไป กูมีคิดว่ามันใหญ่เพราะว่ามันเอาภูเขามากั้นบางที่อ่ะ
เป็ดมันไม่ได้วิ่งเร็วเหมือน Titanfall มันไม่เหมือนเกมเก่าเขาอะถ้าถ้ามันวิ่งเร็วเหมือนเกมเก่าเขายังไงก็ยังไงก็ได้
วันฟอร์เหรอ
มัน
อืมคิดถึงมากภาคสองไปโหลดกลับมาเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวไปโหลด mod ไอ้ Forza มาเล่นเดี๋ยว
เวลาเราไม่ได้เป็น attacker และเราเน้นยิงไกลอ่ะ มันลำบากใจมากเลยนะ
ต้องมายิงใกล้ผมไม่มีปัญหายิงไกลยิงใกล้อะแต่มักจะหาไม่เจอ
รอบนี้ทำไมมันแปลกๆวะ
จะหาปืนประชิดไม่เจอ
ไปไงคะ
เล่น เล่น Sentinel กับพีคีป
แบบนั้นต้องพึ่งจิมมี่
ทีเดียวพี่คิดนี่มันเซ็ตคุณวาร์ปนี่หว่า
อืม
พีคีปมาก่อนแล้วมันเป็นเซตนี้เฉยเลยมันไม่เจอปืนกลเลย
เนี่ย
The kind that's all mine.
โลบ้าเนี่ยทำให้เจอ
คูณสามหรออ่าอยู่ไหนอ่ะนี่มันก็ได้อยากได้ปืนไร
Just what I needed.
ผมรู้คูณสามเด็ก
ข้างล่างใครคนนะ
โลบ้าไง
ผิด กดผิด กดรัวเกินก็ไม่ได้ เดี๋ยวมาร์กมั่วอีก
Peacekeeper here.
ดีจังเกมนี้
Must go faster.
อืม
อีกร้อยกว่านัด
ชอบเล่น อัลเทอร์เนทมากกว่าอารีนาอีก
เหมือนบ้านนี้มีเกราะม่วง
New kill leader. Show off.
ผมไม่รู้อะ เกราะม่วงมั้ย ไม่ใช่ ไกลเกิน ขึ้นอีก
We're already in the ring.
Shop's open for V I P only.
มีคนปักจอบอัดหน้าผมครับ
ออกไม่ได้
Nice choice.
เออ
You got good taste.
สองสี่ อ้าว
Mama's got you now.
ออกขวาเลยวะ ถ้ารู้อยู่มันจะได้พลิก
It's go time! Care package. Sweet.
ผมต้องตื่นกันตีสามรอทำเควสประจำวันเกนชินด้วย เกราะม่วง คุณบ้าน
Extended heavy mag here. Level three.
ไอ้ดอกอย่างไกลเลย
อะไรนะ
airdrop ไกลไปหน่อย
อืมก็ไม่เอาได้นะ เราก็ไม่ได้มีที่จะไปกันอยู่แล้ว
มีตัววิ่งไป airdrop มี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  เกาะม่วง
Yo, crack it. Someone else.
ก่อแตก วอลคิรีเกาะม่วง
โอ้โฮ
Enemy spotted over there.
มันมีหาอัลติอะไร ไม่เจอ หาอัลติเสียไม่เจอหมดแล้ว
ข้างบน วอลคิรี่ข้างบน
อยู่ในบ้านกันหมดใช่ไหมครับ
ได้อีกตัวหนึ่งข้างบนอีกสองตัวยังไม่เห็น
น่าจะอยู่ข้างล่าง แถวนี้
บิน
บินบินบิน
หนีไปแล้ว
ก็แตกตัวหนึ่ง
ครับ เกราะฟ้าเปลี่ยนฟรีอะ
ลงไหนลงบ้านเหรอ
มอง
ระหว่างนี้ผม ผมคราฟยาก่อนแล้วกัน
เปลืองมีกระสุน เอ่อไอ้นี่ไหมอ่ะ
ธนูเหรอครับ?
ใช่
เป็นร้อย เป็นร้อยเลย อ่า มีอะไร Barrel สาม ก็มี อยากได้แค่กล้องธรรมดา อืม นะ
ก็ได้ก็ได้เอาสนุกสองอันก็ได้
ข้างหน้ามีคนยิงกัน
กันวงไว้ก่อนนะครับ Woodpecker
อ่ามีคนในนี่อยู่ยิงหุ่นอยู่
อืมอืมอืม
เพราะว่าอยู่เสียงอะไรเดี๋ยวไปสแกนวงครับ
มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
อืม ดรอป
เราต้องวนนู่น
โอ้โหชิบหายพอดี
อย่างไกล ต้องมาฝึกเป็นลิงอีกแล้ว
อ้า
หมวก หมวกม่วง ประกันโบลต์ ใช่
อืม
รวมไปก็ได้นะ
ไม่มีอะไรเลย
เขาบินมา เขาบินมา จับ จับไอ้ Armory เขาบินมาหาเรา
It's go time.
อ๋อ Valkyrie ด้วย
ที่เดิมหรือเปล่า
อาจจะ
โอ้ จำติดเลย ขึ้นไงวะ
อ้า
เกราะแตกหนึ่ง
ไอ้นี่นะทิปเปิลเทค
เขาสไลด์ถอยไปหลังกล่องนั้นแล้ว
We've got trouble.
เหมือนจะไหลลงไปข้างล่างแล้ว
ผมวิ่งเช็กหลังก่อนแล้วกัน ร่วง
มีตรงนู้นจำจำจำมานี่ จำมาบ้านข้างล่าง
โดน แม่น้ำ
ในบ้านนะ
Just spotted someone out there.
แอร์ดรอป
หกสิบ เดี๋ยวไอ้ดอกมั้ง
ที่ airdrop ที่ airdrop กลางสะพานกลางสะพาน ที่บ้านยังอยู่นะ
เพราะมันมีตัวเดียวเป็นโบคิลี่
ทิปเปิลเทค
Charging on my shields.
หลังค่ะ เป็นมิราดตัวปลอมตัวปลอม
หนึ่ง
ก็จะก็จะแตกก็จะแตก
ก็แตกแล้ว
เดี๋ยวเรา
มีชุบชุบตัวเองชุบตัวเอง
หลัง มีแบตเตอรี่
Charging on my shields.
จี เจ็ดอยู่นะ ปิงสวิตไฟใช้ จี เจ็ด มีกล้องสไนกับ จี เจ็ด
ผมใช้สไนอยู่ เฮ้ยมีสโคปท้อง
เอาแบตเตอรี่ไปมีตั้ง หกเจ็ดอัน ไม่วงแค่ลอตตี้เยอะจังอะรอบเนี้ย ลอตตี้เลยเหรอ
อยู่ไหนเนี่ย ลงแรงอยู่ปะเนี่ย มีเสียงยิงอ่ะ
อ๋อ
อยู่ข้างใน
Thank you.
ทิ้งซาก่อนดีไหม
มีคนเอา จี เจ็ดไปเล่นอย่างนั้นเหรอ
ตา ผม
Remember who I've got your back.
เชื่อมั่น เฮ้ยนี่นี่นี่
โอเค
อ้าวก็แตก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 
ลงไปลงไป
ล็อก
กี่ตัว
ใต้สะพานใต้สะพานเลยอะใต้เราเลย สแกนเลยสแกนเลย
ก็แตกเขาเลือด อยู่ฝั่งนู้น จะเกาะเกาะจะแตก
เยอะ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 
ก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่ง
เยอะนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยมีตี้มาเพิ่มมีตี้มาเพิ่ม
เราถอยกันก็ได้นะถ้าตีมาเพิ่ม
ถอยได้นะถอยก่อนได้นะ
airdrop มาล่ะ
ได้นะ
เมื่อไหร่ จี เจ็ดจะกลับมาอยู่ใน นอกตู้ปะ คิดถึง จะเคาะหัวให้แตกเลยพวกนี้
เออมีคนบินมาข้างหลัง วอลบินมา กับตีมัน
ปักร้านค้ารอดูดของเนี่ย เคเบิลปะ เคเบิล
บ้านนี้สองตัว
เคเบิลใครใครจะเล่น จี เจ็ด ไหม
อ่าไม่อะผมเล่นเซนดีกว่า
ผมจะใช้ปืน airdrop คู่ไม่ได้ดิ
ทิ้งมันไป
ไปเลย
ถ้าจะเล่นก็ทิ้งมันไป
งั้นใครจะเล่นเคเบิลไหมอะผมจะได้ทิ้งให้
ไม่เป็นไร
ไม่เล่น
อ่าวอลคิลี่กับไอเซเซอร์ อยู่
เขายิงกันอยู่
มันมีสองทางอะ
ฝั่งนี้ก็ยิงกันอยู่
ฝั่งนู้นมีมีตี้ยิงกันอยู่
สไน sniper สองคนคนหนึ่งเป็นเคาะคุณมิกดปรับเป็นยิงทีละนัดก็ได้นะกด บี ด้วยนะ
กลับแล้ว
สองนัดไม่คุ้มเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขึ้นหินนี้นะ
อืม พยายามไม่ได้คุณมีไม่ว่าเล่นไม่ได้หรออย่างเงี้ย
โหชีล่า ชีล่าอยู่นู่นน่ากลัวจัด ร้อยสิบเก้าบอแตก โอ้โห
อยู่หลังสะพานสองตัว
น่าจะเล็กเกิน
อยู่บ้านนี้อีก อิน
บิน
บินแล้ว มาหาเราชัวร์เลยผมว่าเราย้ายมุมได้
อ่ะลงไปข้างล่างไหม
เขาลงไปเจออีกที่แถวนั้น
ไม่ก็ไปนู่นอะ
โอกาสให้เขาลงไปนู่นนะ
เขาลงตรงนี้
Mira, someone's out there. They're far.
ตรงนู้นเยอะสองสามตีเลย
อืม
ใช่ใช่เขาเขาจะวิ่งไปเจออีกที่หนึ่งเราเราหลบก่อนก็ได้
อะไร
สองตัวแก๊สกับฟิว มันจะเอาเรานะเนี่ย
อ๋อ
เอาก็มา
เราต้องเอาตัวนี้ก่อน นี่ไง
เฮ้ย วัสัน ต่อแตกหนึ่ง
ล้ม ล้มแล้ว
อืม หลังไม่เข้า
ล้มสอง เลยเลยนี่นี่อยู่อยู่ตรงเพื่อนเลย โลอยู่โลอยู่
มันวิ่งอ้อมมันวิ่งอ้อม
อ่ะตายหมด
แตกหมด
มันจบแล้วอนาคินผ่านที่สูงกว่า นี่คีเบอร์เป็นลูกซองที่ดี
อืม อืม
โอ้โหมาตีฟ
คีเบอร์เป็นลูกซองที่ดี
มาเล่นมาตีฟกันอะไอ้ตีเนี่ย
อยู่นอกวงนาตรงนั้นอะ ระวังด้วย
ผมกำลังวิ่ง
ผมหาละหากระสุนแป๊บขี้เกียจลงไปเก็บละ
<laughs> วางซะสูงเชียว
ผมก็ผมสู้ข้างบนนี้ตลอดเลย
ไอ้มันจะโดนยิงไอ้ตรงเนี้ย
เออ ให้แบตเตอรี่ อ่ะแบตเตอรี่อีกเซตหนึ่งนะแปดอันเดี๋ยวค่อยไปแบ่งกัน
เขาอยู่นอก
เหลืออีกที่เดียว
เขาเหมือนอยู่นอกวงเลยได้ยินเสียงฮีชิวอ่ะ
ไม่อยู่ฝั่งนู้นแหละ ฝั่งนู้นละ
อ๋อนี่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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
มีไอตี้ไอตี้บัตรเอานั่นนะ
เห็นแล้ว
ใช่เหรอ
ตัว
มานี่แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่นั่น
ทีนี้
อีกตัวอยู่นี่
ก็แตกหนึ่ง
น็อก
มีวิงแมนด้วยเนาะ
น็อกหนึ่ง
ถอยถอยครับ ถอยก่อนถอยก่อนฮิวเลย ล้มหนึ่งล้มตรงไหนอะ
อ้อมมาตัวหนึ่งนะระวังคุณตรงคุณเคอ่ะ
ตรง
ไม่เห็นมันอ้อมมา
มันวิ่งวิ่งไปชุบวิ่งไปชุบวอลวิ่งไปชุบ
ไม่มีมุมอ่ะ
วิ่งไปจุดตรงไหน
ชุบหลังรถ
มันมีตัวอยู่ตรงนี้
ทุบแล้ว วอลคอแตกฮะ
มันมี
นี่นี่เขาอยู่นี่มามาผมว่าเข้าเข้านี่เลย ไปนู่นเหรอไปตัวเดียวเหรอ
ไม่มันมาทางนี้ตัวเดียว
เก่งงั้นเอาตัวเดียวก่อนเพราะว่ามันต้องกลับไปฮิว
ก็แตกโล
ไม่หามันไม่เจอ
โอเคฮิวฮิวก่อนฮิวก่อนนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่องตัวให้อยู่นี่อยู่นี่
เบรดอะ
ผมเหลือแค่สี่นัดแล้ว
ไม่เป็นไร ผมอยู่ในวงแล้ว ชาร์จได้นะ รอติดผมแป๊บนึง
วอกวอกอยู่คุณมิ
เหลือตัวเดียวอะ
เออตัวไหน
ไม่เขาอยู่หลังเขาอยู่หลังเรามีหลัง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  อืม อ้อมเนียนเชียว
ยาโกไฮ โอมาวะ
You are the Apex Champions.
ไม่ยิงใครเลยล้มอีกแล้ว